ก่อนสวัสดีก่อนท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมปีนี้เราจะลอยกระทงแบบไหนเดี๋ยวเราไปชมกัน Let's go 3 2 1 Action สาธุ ลอยกระทงปีนี้ก็ขอให้ทุกคนอุดมสมบูรณ์ด้วยเงินทอง เงินตราถูกหวยทุกงวด ซื้ออะไรก็ขอให้ถูกทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ลูกหลานก็ไม่คิดอะไรมากหรอกก็ขอให้มีสุขภาพ
อีกแล้วเฮ้ยเรืออย่ามาใกล้เฮ้ย
มีสุขภาพดี
ถอยหลังใส่เกียร์ถอยนะบัดนี้
มีสุขภาพดีแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยอปติเถเถนังอปติโถอปติเถปติเถเถนังอปติโถอปติเถ อปติเถเถนังอปติโถอปติเถ
เดี๋ยวพาเข้าฝั่งเอ้า
จักรยานเงาจักรยานก่อน ครับ
เอ้าตรงรถจักรยานแล้วก็ชอมนี่ จักรยานอยู่ไหนวะ
นั่นแหละ ถึงแล้วถึงแล้ว
5 4 3 2 1 โอ้
จักรยานเดี๋ยวจักรยาน
ฮะ
ไปใส่แบงค์ใส่เหรียญหรือใส่แบงค์
ภาพสวยมากเลยเอาพี่พจน์อยู่นี่เหรอพี่พจน์
ใส่แบงค์พันเดี๋ยวลูกชุบจะไปเอา สาธุขอให้พ่อเลิกกินเหล้า ไม่ใช่เหรอ
ให้ดูลูกนะครับลูกแม่งม้วนหน้าลง
ผมดูลูกหน่อย
ใส่แบงค์อะไรดูก่อน
พระแม่คงคาครับ
ใส่แบงค์อะไรดูก่อน
นี่เลย
โอ้ยเราเปิดได้นะ
โอ้ยเขาก็แบบวันนี้เลย คนยังไปไม่ได้เลย
มองข้างหน้าดีๆไม่มี
จะกลับสกลนครเหรอ เฮ้ยไม่ใช่อะไรวะ มาเลยมา
ใครจะไปทางไหน บอกกันด้วยนะ มันจะล่ม
นั่งตาม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
เป็นไงล่ะ ลอยกระทงแบบนี้แจ็คแป๊บโฮใช้รถส่วนเราใช้จักรยาน